ครับวันนี้ 19 กันยานะฮะ พอดี หุ้นไม่เต็มบาทตอนแรกมีคิดว่าจะทำแค่3จริงๆแล้วลืมไปหลายตัวเลยนะครับ มีคนท้วงมาใช่มี BROOK ด้วยผมก็มี BROOK อยู่มีคนถามมาครับอันนี้ผมก็จะมาทำ episode ที่4แล้วกัน 8.4 ก็มีอยู่ตอนนี้ไม่เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ ที่ผ่านๆมา มี CPT อย่างเงี้ยฮะ จริงๆ CPT ก็รูปร่างก็เหมือนกันอีกแหละดูนะครับสังเกตดีๆ มัน เนี่ยมาทุกตัวมันจะมีดูรายวันกันนะครับมันจะมีติ่งตรงเนี้ย เหมือนกับวันเวลาวันวอเวลานอนมันใกล้เคียงเลยนะครับที่ไปยอดเนี่ยลองไปดูเลยครับ13 14พฤษภาหรือมันก็ บางตัวก็จะประมาณมิถุนาเนี่ยแถวๆนี้ครับ ดูนะครับแล้วรายสัปดาห์เนี่ยโอ้แต่ รายสัปดาห์ไม่ค่อยดีนะเพราะอะไรคุณลองสังเกตนะ คุณลองดูนะครับว่าทำไมถึงไม่ดีลองคิดดู ทางขวามือครับ มันต่างกับตัวอื่นตรงไหน ที่มันผ่านมา volume ไงฮะดูนะ มันดันแดงนะ volume มันดันเยอะกว่าแท่งที่ผ่านมา แต่มันเพิ่งมาแค่2 week เองนะครับ อันเนี้ย มันแดงแล้วมันไม่จริงๆมัน ถ้าตัด volume ออกไปอ่ะกราฟมันไม่ได้ก็ไม่ได้แย่นะฮะ เพราะว่ามันก็ปิดใกล้เคียงกับปิดแท่งก่อนสัปดาห์ของแท่งก่อน แท่งก่อนมันมาปิดที่บาทหนึ่งอันนี้ปิดที่97ก็ไม่ได้แย่เพียงแต่มันมีข้อระวังคือเนี่ยถ้าคุณสังเกตมันก็ volume มันเยอะเกินไป มันก็มีคนรายใหญ่ทิ้งหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะได้แต่เดา นี่มาดูรายวันนะครับ เนี่ยสัปดาห์มันไม่เบรกเนี่ยถ้า1112เนี่ย 1.12 เนี่ยผ่านก็สวยเลยนะ แต่มันก็ระวัง ก็จริงๆก็อย่างที่บอกครับว่า เวลามันหุ้นปั่นเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยทุกตัวเลยครับพอ break high 2วันเท่านั้นนะทุบลงมาต่ำกว่า high ที่เป็นเบรกขึ้นไปทุกตัวเลยครับไม่มีผ่านทักตัวเลยนะ มีไหมอยากผมคิดก่อนไม่มีนะครับที่ รีวิวมา30ตัวเนี่ยเกือบ30ไม่เกิน3วันนะครับที่เบรก คือมันไม่ใช่ new high นะมัน break high ของรอบอ่ะขึ้นตรงเนี้ยไปใช่ไหมก็รอบมันก็ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาตรงเนี้ยมันคงมันมี high กว่าอยู่แล้วแหละหุ้นปั่นบางทีบางตัวก็ 5-6 บาทแต่เวลาตรงเนี้ยพูดว่านี้เป็น high ใช่ไหมเบรกขึ้นไปเนี่ย แล้วเรามาดูรายๆวันนะครับไม่เกิน3แท่งเนี่ยโดนทุบล่วงเลยครับต่ำกว่าจุดเดิมอีก ยังไม่มีคราวนี้คุณก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า มัน สัญญาณไม่ดีแล้วมันขึ้นมาเยอะบางตัวมันก็ บางคนเขาก็บอกอ่ะ ของอะไรนะหนังสือไอ้คนชื่อคุณสุนันท์น่ะเขาชอบมาเขียนติงเรื่อยเกี่ยวกับหุ้นปั่นอะไรเงี้ยแกก็ดีนะโอเคนะก็ฟังไว้ว่ามันแกก็เขียนประจำว่ามันไม่มีพื้นฐานรองรับก็คงใช่อะไร แต่เราไม่ได้สนใจพื้นฐานนะเราสนใจกราฟเราก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าระวังนะครับกราฟไปสวยเราก็ต้องหนีนะฮะ นี่ CPT นะครับ CPT นี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะ พอดีมีคนถามมา เนี่ยก็ตี trend line ผม มันทำ auto pass ใช่ไหมหรือว่าอะไร เนี่ยก็อยากให้ดูตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยแล้วดู volume profile นะมันไปกองอยู่ข้างบนมัน ก็ดีนะ ไอผมดูรายมันก่อนนะนี่ผมไม่รู้จัก โอ้ ก็โอเคไม่ได้3 บาทมาอ๋อเพิ่งเข้านี่3 บาทมาเหลือเกือบบาท ก็โอเคไม่ได้แย่อะไรแต่ตราบใดนะครับดูรายมันนะ ถ้าทะลุตรงนี้ได้คุณ เนี่ยเงี้ย ง่ายๆเลยนะครับตีอย่างเงี้ย1143เนี่ยคุณ follow buy หรือปล่อยมัน let profit run ไปเลยนะครับเสี่ยงไปเลยนะครับแต่คงอีกนานเลยตั้ง40 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มีติ่งตรงนี้ เนี่ย ติ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านธรรมชาติของมัน115เนี่ยเพราะมันจะมีคนซื้อขายเยอะมากในรายมันนะฮะ ในรายวีคมันก็ยังไม่ค่อยก็ยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่า เส้น50วันมันไม่ได้ชันไม่ได้ตั้งขึ้นเนี่ย ก็รอดูกันไปนะครับอันนี้มาดู RML ตัวเนี้ยผมว่าสวยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็โดนอีกแล้ว เนี่ยครับเนี่ยผมทะลุตรงนี้ไปเนี่ยสังเกตไหมขึ้นไปได้แค่วันเดียวเองครับ2 วันโดนตบร่วงกลับมาทุกทีเพราะมันจะถ้าคิดตามหลักตรงเนี้ย1 บาทมันก็จะต้องไปหา1ประมาณ1 บาท 8 ตังค์ เขาก็ไปแค่1 บาท 6 ตังค์นั่นเองแล้ว volume ก็ดันมาแล้วแดงอีกต่างหากเนี่ย เปิดสูงปิดต่ำเนี่ยแย่เลยครับตอนนี้ รายสัปดาห์ก็ ยังโชคดีนะ volume มันยังไม่เยอะนะฮะทางขวามือเนี่ย ปิดแท่ง week ที่ผ่านมาอยู่ที่บาท 1ตอนนี้ปิดอยู่ที่95ถือว่า 6% นะจากจุดนั้นถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ รอดูอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งแล้วกันถ้าใครมีอยู่เอายังไง แต่รายสัปดาห์มันก็ยัง ถ้ามันไม่มี volume เข้ามาอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับทั้งอีกสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ย จบเดือนหรือถึงตุลาคมเนี่ย volume มันแห้งๆแล้วลงนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้อง worry นะครับ ถ้ามัน volume มันเข้าแล้วมันแดงเนี่ย อาจจะต้องหนีก่อนนะสังเกตไหมที่พูดมาทั้งหมดนะครับกราฟรายสัปดาห์ในหุ้นไม่เต็มบาทเนี่ย สวยเกือบทุกตัวนะครับ เกือบทุกตัวเลยที่สวยยกเว้นอะไร CGD ที่ เมตานี่ธรรมดา CGD ที่ผมจำไม่ผิดนะต้องย้อนกลับไปดูผมว่า ไม่ได้เป็นขวาขึ้นขาขึ้นเลยฮะ เป็นตัวเดียวในไม่กี่ตัวก็คงมีสัก5 6 4 5 ตัวมั้งที่กราฟรายสัปดาห์ไม่ได้เป็นขาขึ้นเนี่ย คือนั้นต้องรอนะครับ รอมันตั้งฐานขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็เห็นไหมสวย แล้วรายวัน อย่างนี้ตีง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมมันมีติ่งมาเนี่ยรับเป๊ะเลย อีกแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลย มันจะ เขาเรียกอะไร จังหวะมันเหมือน มหัศจรรย์มันไปเจอกันอีกแล้วเนี่ยแต่ประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ รับอยู่หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับไลมอนแลนด์จริงๆผมก็เคยเล่นตัวนี้เล่นนานมาแล้วนะครับก็มันน่าจะบาท80มั้ง แล้วก็หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมาใหม่อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะทำไมราคามันไม่ไปไหนเลย ตัวนี้เคยเล่น2 บาทนะครับ บาทหนึ่งไป2 บาทเนี่ยแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วตั้งนานละ มารู้อีกทีหนึ่งโหมันลงมา งงเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนผมไปออกกำลังกายก็เนี่ยตัวนี้เลยนะฮะ ผมซื้อที่บาทหนึ่งมาหลายปีแล้วนะ5 6 7 ปีมั้ง แล้วผมก็ขายที่ บาท เท่าไหร่ไม่รู้อะบาทเท่าไหร่ไม่รู้แล้วกันก็กำไรคราวนี้ก็ไปวิ่งในลู่วิ่ง เขาก็มาพูดมีคนพูดกันเฮ้ย ผู้ชายกับผู้หญิงซื้อยังอะไรเงี้ย จ้าบอกจะไป5 บาท ผมก็ตกใจ ผมก็วิ่งไปผมก็เอาเฮ้ย รีบ หลีเสียงเฮ้ยจริงหรือวะ หลีเสียงไอ้ที่ฟังใส่ผมใส่หูฟังโซนี่ผมก็รีบปิดผมก็แอบพูดกันเนี่ยเจ้าจะไป5 บาท ผมก็เฮ้ยอะไรขนาดนั้นขายไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว แล้ว มันก็ขึ้นแต่นั้นน่าจะ2 บาทนะ แล้วผมก็ไม่ไปดูมันกราฟมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้สนใจจนมารู้อีกทีหนึ่งมันลงไป10 ตังค์อะไรฮะ50 ตังค์อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้คนพวกนั้น <laughs> คือผมก็เป็นมุกโจกๆว่าคุณเล่นกราฟคุณ อย่าไปเชื่อข่าวมากสมัยก่อนเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วผมก็ กราฟนะแต่ผมยังฟังข่าวนะครับ ผมยังดูผลประกอบการ ผมยังอะไรอย่างเงี้ยดูพันทิปดู แรงซื้อขายต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดูเลยนะผ่านมา นานแล้วซื้อขายต่างชาติดูเป็นบางครั้งหรือไม่ดูเลยก็ได้เรียกว่าไม่ดูอะแต่ถ้าผ่านตามาก็เปิดไปเจอก็ดูนะแต่ไม่ได้แบบ จะต้องคลิกไปดูไปหามันอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ผลประกอบการผมก็ไม่เคยดู ก็แล้วแต่นะเป็นสายถ้าคุณทำอย่างนั้นได้คุณก็ save เวลาไปได้เยอะคุณไม่ต้องไปดูผลหรอก ไม่ต้องไปดูประกอบการทุกข่าวของเขาแล้วผมจะบอกว่าอย่างดาวโจนส์เนี่ยที่ผมอันนี้นอกเรื่องนะดาวโจนส์ที่มันมาไม่ดีใครดูนะครับ อีกไม่กี่วันนะถ้ามันลงหนักๆนะเดี๋ยวข่าวร้ายจะตามมาเองอะกราฟมันบอกอยู่แล้วว่า ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ย กราฟมันนำมาก่อนแล้วข่าวร้ายก็จะตามมาเมื่อเวลาจะขึ้น ขึ้นไปก่อนแล้วข่าวดีก็ตามมาทีหลังอย่างนั้นนะฮะแต่ดาวโจนส์ผมไม่ได้บอกว่าดาวโจนส์จริงๆกราฟมันไม่สวยนะฮะแต่ S&P กับ NASDAQ มันสวยตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยดีนะแต่มันก็จะเป็นขาขึ้นนะ แต่กราฟแต่ดาวโจนส์ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องมานานแล้วด้วย คือไม่ได้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะฮะ โอเคอันนี้ก็นอกเรื่อง EFORL นี่สวยนะ ถ้าดูคนดูกราฟเนี่ย ดูก็รู้เลยว่า กราฟมันสวยมากเนี่ย แต่มันข้อเสียมันห่างนี้ไปเยอะนิดก็ overbought เงี้ยจริงๆ ถ้าจะเล่นนะ ผมไม่รู้นะบริษัทเขามีกำไรหรือเปล่านะ แต่จริงๆก็น่าซื้อนะ พูดถึงนะตอนนั้นผมขายไปบาทกว่าๆมาซื้อตอนนี้มันก็ไม่เสียหายอะไร ไม่รู้คนที่พูดกันนั้นเป็นยังไง จะไป5 บาทจาก2 บาทประมาณนั้นนะ ถึงตอนนั้นจะไม่ได้น่าจะ2เกือบ2 บาทอะไรผมก็โอ้โหถ้าไป5 บาทผมขายหมูตัวเบอเริ่มเลย เนี่ยก็ถ้ามันเอาผมดูมันแล้วกัน เนี่ยครับ เอาไป2 บาทใช่ไหมประมาณนั้นแหละเอาไม่ถึง2 บาทดี ผมไม่รู้เพิ่มทุนมานะถ้าเพิ่มทุนจริงๆก็เกิน2 บาท เนี่ยผมก็ขายไป แล้วก็ไม่ได้สนใจนะตอนหลังๆก็ หุ้นปั่นก็ไม่ได้ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่มีไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย แต่เนี่ยแต่ถ้าดูรายสัปดาห์คุณเห็นไหม ไอ้รายมันนะฮะ13 ตังค์ทุนเขาอยู่ประมาณนี้เอาให้ผมเอาให้สุดเลย ตั้งแต่เข้าตลาดเนี่ยติ่งมาเงี้ยจริงๆมันน่าสนนะมันเหมือนกับตัวอะไรที่คลิปที่ผ่านมา episode 3เนี่ยมันมีที่มันมีต่ำๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตัวหนึ่ง จะไม่ได้ลองไปหาดูครับ เนี่ยถ้าคุณคิดจะเหมือนกับ เข้าบ่อนไฮโลสูงต่ำหรือจะเข้าคาสิโนคุณรู้เสียแน่ๆนะตัวนี้ผมไม่รู้ดิอาจจะต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเดาเขาว่าเขาซื้อตรงนี้มันต้องมีนัยสำคัญอะไรที่13 ตังค์15 ตังค์เนี่ย แล้วเขาจะไปปล่อยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูเขาอาจจะมีข่าวมาใหม่เรื่องพวกนี้ก็คงไม่ข่าวซื้อกิจการอะไรอย่างนี้หรอก ผมว่านะเขาเพิ่มทุนคงไม่เพิ่มตอนนี้หรอกเพิ่มใคร ก็ไม่แน่นะเพราะตอนนี้ก็เพิ่มทุนมันมาแรง อาจจะไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าหมอวิชัยใช่ไหมนายแพทย์วิชัยทองแตงใช่ป่ะจะเป็นหมอหรือเป็นทนายความ ทนายความมั้ง เขายังถืออยู่ป่ะนะผมไม่แน่ใจเขาเป็นหมอหรือเป็นทนายความ เขาก็เป็นซีนระดับแต่เขาก็โดนหลอกมาหลายตัวนะ ไดโนมอนก็โดนอันนี้ก็ไม่รู้โดนป่ะนะผมไม่แน่ใจอันนี้โอเคกราฟ มันถือว่า ก็ดูไว้แต่มันก็ยังไม่สวยแต่รายสัปดาห์เนี่ยสวยกิ๊กเลย ถ้าถามจริงนะแนวรับเนี่ยมันมี2แนวนะครับดูตีง่ายๆ20 ตังค์กับตรงเนี้ย15 ตังค์ trend line นะครับในรายวัน ตี อย่างนี้เลยครับ เป๊ะเลยหลุดก็หนี หรือคุณจะไม่หนีก็ได้คุณมารอที่หลุดเส้น50วันก็ได้นะครับ เนี่ยโอราย week overbought ไปนิดหน่อยก็เยอะแหละ คุณจะย่อลงมาแนวรับก็อยู่เนี่ย20 ตังค์ หรือ19 ตังค์10 20 ตังค์กับตรงเนี้ย14 ตังค์ ราย2 ชั่วโมงสวยนะ เนี่ยพักฐานพักตัวมาแล้วเนี่ยเหมือนกับ ถ้าเขาเด้งไปได้ผมไม่แน่นะพรุ่งนี้เขาอาจจะเล่นก็ได้นะเพราะว่า มันกำลังจะ break high เห็นไหมคุณเห็นไหม เนี่ยครับ27 ตังค์เนี่ยมันเป็น high ของรอบเนี้ย ที่คราวนี้จะไปเท่าไหร่อันนี้ผมไม่กล้าฟันธงแล้วกันนะเพราะมันมีหลายตัวแล้ว ขึ้นไป2วันโดนทุบกลับมา low ต่ำกว่า high เดิมอีก อันนี้ก็แล้วแต่นะคนชอบแต่จริงกราฟสวยนะ ผมว่าที่ดูมาทุกตัวเนี่ย 3-4 episode เนี่ยตัวเนี้ย สวยสุดเลยนะเรียงตัวแบบแล้ว volume มาเนี่ยสวยเลยแหละ แต่ผมก็ไม่อยากบอกให้ไปซื้อนะผมก็ไม่กล้าพูด ก็เอาดูไว้ฮะ เดี๋ยวผมดูกลับไปดูมันอีกทีครับ เดี๋ยวผมเอา volume ออกนะ เนี่ยสังเกตเลยไหม เนี่ยครับ volume profile ตรงนี้ไม่มีนะ เฮ้ย พูดไปเล่นไปครับ71 ตังค์เนี่ย สังเกตไหม ผมตีให้นะ volume profile ที่มากที่สุดในล็อกเนี่ย ตรงนี้นี่เองเนี่ยโอ้พระเจ้า ไอ้อย่างนี้มันน่าสนนะถ้าพูดดูตามมันเนี่ยถ้าทะลุตรงนี้ไปได้นะครับ เนี่ยตรงติ่งเนี่ย ไม่น่าเป็นนัยสำคัญเลยนะเห็นไหมก้อนเนี่ย แล้วก็มันจะสูงอยู่ตรงเนี้ย67โอ้โหเพิ่มได้ตั้งเท่าไหร่ เกือบเท่าเนี่ยอันนี้กราฟเพียวๆนะครับคือแต่รายสัปดาห์รายเดือนมันยังไม่ได้สวยนะมันเพิ่งจะโค้งเป็น ตัว U ขึ้นไปแค่นั้นเองแล้วอันนี้ก็ overbought เนี่ยแต่มันไม่ผมให้สังเกตอย่างนี้แล้วกันแนวต้านใหญ่ของเขาเนี่ยน่าจะ72 ตังค์ ผ่านตรงนี้ผมว่าสวยนะ ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะ ทะลุไปถ้าเจ้าใจดีอาจจะ เล่นไปเลย30 30ก็9ตังค์ก็ปิดที่40ตังค์ไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ฝันไปหรือเปล่าไม่รู้โอเคก็ลองดู เนี่ยแต่มันสวยนะฮะสวยจริงๆผมได้เชียร์ผมไม่ได้เป็นสมุนเจ้านะครับอันนี้ไปดู PF แล้วกัน มีคนถามมานะครับ รายสัปดาห์เนี่ยPF ก็ ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับโดยสังเกตนะ50วันมันรายสัปดาห์นะมันก็ยัง ก็โอเคมันยืนเหนือได้ก็จริงแต่เส้น50วันมันยังไม่ได้ขึ้นนะฮะไม่ได้โค้งขึ้นแต่รายวันเนี่ยสวยใช้ได้นะฮะราย120นาทีก็โอเคนะ แต่ถ้าตี trend line ไม่ต้องก็ตาเปล่าก็คือมันจบไปแล้วอ่ะคุณก็ตีอย่างเงี้ยไม่ต้องตีก็ได้นะฮะ เวลามันลงมาก็คุณก็ตี อย่างเงี้ยครับ ง่ายๆเห็นไหมเวลาหาแนวกด คุณก็ซื้อตรงเนี้ยนึกออกไหมครับ หรือถ้าคุณไปตีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เกินไปหน่อยนะแล้วคุณคืออย่างเงี้ยมันก็ชนพอดีเห็นไหม ก็เป็นแนวต้านอีกอันหนึ่งแต่เวลาเราจะหาเลขสั้นๆเราต้องอย่างนี้นะครับตีขนาดให้มันเยอะที่สุดแต่ถ้าจะตีจุดยอดสูงยอดโด่งก็ตรงนี้เนี่ยมันไปมันก็ไม่ผ่านเห็นไหม เนี่ยก็ไม่ผ่านก็ชนลงมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ถ้าเราจะหาตรงนี้มันจะง่ายกว่า หรือคุณจะไปตีแล้ว120 นาทีก็ได้ เนี่ยผมขยายออกมา มันจะง่ายกว่านะฮะตีออกมาเนี่ยให้เจอ2อันหรือตีขนาดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็ผ่านคุณก็ได้44ไปขาย47ก็ยังได้เลยก็ได้เท่าไหร่3ก็ 7% อะไรอย่างเงี้ย หาให้เจอนะครับแล้วมันก็จะง่ายแล้วก็พอหลุดก็ขายก็ ตัดทิ้งไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ย SUPER เนี่ยเหมือนกันนะผมเชียร์ตอนที่อย่างเงี้ยที่มันทะลุตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยครับ ตรงนี้ยังไม่เกิดนะ เนี่ยครับ98 ตังค์ หรือเนี่ย มันก็ไปเห็นไหม พอไปบาทแค่บาท6นั่นเองก็ไม่ มักน้อยอ่ะ ชนเป๊ะเลยแล้วก็ลงถ้าทะลุตรงนี้ไปก็ดีเลยมันไม่ได้ไปอ่ะ แล้วพอตี trend line เนี่ยก็หลุดไปแล้ว แต่รายสัปดาห์เนี่ย ก็ยังโอเคอยู่นะยังยืนเหนือได้แต่ก็ถ้าเป็นตามระบบเราก็ขายทิ้งนะฮะไม่ต้องคิดมากมันจะไปต่อก็เรื่องของมันนึกออกไหมครับมันเพราะมันหลุดแล้วอ่ะ หลุดนี่ด้วยไอใส่50ด้วย นี่มาดู BROOK แล้วกันผมก็มีอยู่เนี่ยตอนนั้นที่ผมบอกให้ฟังอ่ะผมก็ดันไป พลาดผมไปซื้อที่76อีกไม้หนึ่ง วันนี้มั้ง เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะวันที่7กันยาเนี่ยจริงๆผมต้นทุนผมต่ำนะตอนเนี้ยโหแทบจะ ต้นทุนผมก็ยังกำไรอยู่นิดเดียวฮะนี่เองถ้าไม่ซื้อ76เนี่ยผมไปซื้อ2ไม้ด้วยซ้ำไปผมซื้อ2พอร์ต ก็พอสมควรนะนี้ผมคิดว่าเฮ้ยมันสวยเว้ย ก็พลาดไปไง ก็ถ้าไม่ซื้อตอนนั้นก็สบายเลยผมแบ่งอีกพอร์ตหนึ่งเอาไว้ อะไรนะเทรดสั้นๆนะครับใช้120นาทีอีกพอร์ตหนึ่งผม ใช้เนี่ย ดูลายคือพอร์ตหนึ่งอย่างนี้ใช้ week กับ day พอร์ตหนึ่งเนี่ยก็จะถือค่อนข้างยาวหน่อยแต่อีกพอร์ตหนึ่งใช้ day กับ120ก็ไม่แน่นะถ้ามันลงมาผมอาจจะตัดขาย พอร์ตที่ใช้ day กับพอร์ตสั้นนะ day กับ120ทิ้งหมดเลยก็ได้นะ โยนทิ้งหมดเลยครับปุ๊บ save ไว้ก่อนแต่มันก็ แต่กราฟ week มันยังดูดีอยู่นะ มันยังไม่ได้เสียอะไรนะแต่ตอนนี้มันอะไรมันก็เชื่อไม่ได้แล้วครับ อะไรไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นได้ ก็ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยตีอย่างเงี้ยมันยังไม่หลุดอ่ะคือ ก็ กราฟพอร์ตใหญ่พอร์ตที่ระยะยาวก็ยังอาจจะไม่ต้องขายถ้ามันไม่หลุด68ตังค์67ตังค์เงี้ย นะแต่ไอเนี้ยถ้าพรุ่งนี้ลบอ่ะมันก็คงร่วงนั่นแหละ ก็คงต้องอย่าดูอีกทีนะพอดีไม่ได้อยู่หลายวันก็ไม่ได้สนใจเลยนะลืมไปด้วยซ้ำไว้ว่ามีตัวนี้อยู่ ยังมีอยู่เยอะด้วยนะ ก็ อันนี้ก็ระวังไว้นะครับ อันนี้ถามว่าสวยไหมก็ยังดีอยู่นะ แต่ผมก็พูดคำเดียวเสมอ ถ้ายืนยันคำเดิม ถ้าทะลุ 80 ก็ตามระบบเราก็ต้องซื้อฮะ ถึงแม้มันอาจจะขึ้นไปได้2วันแล้วโดนทุบลงมา มันก็ต้องซื้อเพราะว่า คุณต้อง ว่าไงพูดยังไง ไปสร้างระบบวิธีการคิดว่าจะซื้อยังไง รูปแบบไหนที่จะซื้อ ถึงเวลาต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องไปเกี่ยงงอนนะฮะว่าเฮ้ย ตลาดมันดาวโจนส์มันฟิวเจอร์มันลบไป300จุด แต่กราฟเนี่ยมันบอกให้ซื้อเราก็ต้องซื้อไม่ต้องแคร์ ถ้า volume มันมาสังเกตไหมที่ผมยังเช็คดูอยู่ได้นะผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ผมไม่ได้ดูมา3วันเนี่ยเพิ่งมาดูเห็นเนี่ยสดๆเนี่ยว่า volume มันน้อยนะโอเคนะครับ เนี่ยเราดู week เห็นไหมทั้ง week เนี่ยน้อยก็ยังดีนะ เราก็คาดหวังว่าเจ้าเขาจะเอานะแต่เราไม่รู้หรอกเขาอาจจะไม่ใจดีกับเราก็ได้ โอเคนะครับ อันนี้ รายสัปดาห์สวยมาก ถ้าทะลุนี้ไปก็จะวิ่งยาว 102 แต่มันก็อีกคงอีกไกลมั้งหรืออาจจะไม่ถึงเลยก็ได้ แต่รายวันเนี่ย ก็ธรรมดาเฉยๆนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคนะครับ ดูอยู่ถึง 7UP ทีนี้คนก็ชอบนะ ผมก็เล่นนะครับ ถ้าดูรายสัปดาห์ยังสวยอยู่นะครับ ยังยืนได้อยู่ตราบใดที่ยังไม่หลุดลงมา แล้วอันนี้ก็เป็น slope เริ่มจะขึ้นแล้วแหละ ผมเดานะ เนี่ยแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ใหญ่ๆเลยนะ ขอบนี้เลยเนี่ย บาท91นะ หลุดไปแล้วไม่มีนะครับ เนี่ยสังเกตนะ ผมย่อลงมาให้เล็กๆใน time frame ไม่มีแนวต้านนะ คุณถ้าอย่างเงี้ยคุณน่าเสี่ยงนะครับ ถ้ามันทะลุไปได้บาท91 2บาทเนี่ย เตรียมกระโดดเข้าใส่ เพราะว่ามันคนตรงเนี้ยมันน้อยมากเวลาเจ้าเขาลาก แต่เราไม่รู้นะครับ เจ้าเขาไปยัง ก็มีคน เขาก็เขียนว่าเจ้าไปแล้ว อันนี้เราไม่รู้หรอกไอ้คนเขียนมันก็ไม่รู้หรอกครับหรือเขาอาจจะได้ข่าววงในมาอะไรก็แล้วแต่เขาแต่เราไม่ได้สนไง แต่เพื่อนผมชอบ ส่งมาให้ดู มันก็เขวเหมือนกันนะบางที เรามีอยู่ อ้าวเจ้าไปแล้ว ก็บอกมันไม่ต้องส่งมา มันบอกเออไม่เป็นไรหรอก ก็รู้ไว้ก็ไม่เห็นเสียหาย มันก็ใช่ รู้ไว้เสียหายนะบางทีมันก็ อย่างที่ผมบอกว่า บิตคอยน์ผมเคยซื้อแล้วก็ไปดู เขาชื่อ Bollinger Band รู้จักใช่ไหมคนที่เขียน เกี่ยวกับ Bollinger เขาพูดหลายๆครั้งว่าบิตคอยน์จะเละเทะ ผมก็ได้ไปซื้อ แล้วผมก็ไปเชื่อเขา ผมก็คิดว่าเขาเก่งกับเรา2วันท่านเองขายไปวิ่งยังกับจรวดBollinger ก็เขาก็พลาด ทุกคนมันพลาดได้ไง แต่เพียงเราโง่เองไง เราควรจะเชื่อตัวเรา แต่เขาก็เป็นปรมาจารย์ในเขาสร้าง indicator ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าใครไม่รู้จัก เนี่ยตัวเนี้ยครับ เขาเป็นคนสร้าง เนี่ยตัวเนี้ยครับ เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าบิตคอยจะลงเละเทะ ผมก็เอาหลายครั้งแล้วนะ แต่ผมเชื่อก็ไปครั้งหนึ่งครับผิดเลยแล้วก็วิ่งก็ไม่เป็นไรโง่เอง ก็อย่าไปเชื่อคนอื่นมากเชื่อตัวเราเวลาผิดมันจะได้ไม่ต้องโทษคนอื่นไงผมก็บอกให้ฟังไง อันนี้โอเคมาดูลาย ไหนก็ใส่มาแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูตัวนึงแล้วกันนะเอาให้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเอาสองอันแล้วกัน Bollinger Band ดีกว่าผมก็ใช้นะแต่หลังๆเนี่ยมันไม่ค่อย จะ make sense เท่าไหร่มันคือเปิดหลายอันไม่ได้กราฟเนี่ยเห็นไหม ชนแล้วก็กรอบอะไรเงี้ยคือ มันก็มีลูกเล่นให้เล่นเยอะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกแล้วกัน EMA ออก เนี่ยครับเป็นของเขานะจริงๆอ่ะคุณไปใช้เส้น EA 20 วันได้นะครับไม่ต้องมี Bollinger Band บนเลยใช้แค่ตัวเดียวพอ ขอบบนไม่ต้องใช้แล้วเชื่อผมตัวเส้นนี้นะ แต่คราวนี้เป็น simple นะครับเนี่ย มันบีบตัวแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันถ้ามันบีบไปถึงจุดหนึ่งมันต้องขยาย แต่ขยายเราไม่รู้นะจะขยายขึ้นขยายลงเงี้ยตรงนี้ก็บีบเห็นไหมครับ มันบีบมานานแล้วนะครับ เนี่ย ถ้ามันบีบแล้วเกิดอะไรขึ้นเอาคุณดูตรงนี้แล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยช่วงนี้บีบมาตั้งนานเนี่ย คือเขาเก็บมาตั้งแต่ตรงนี้ไม่มีใครรู้อะฮะผมก็ไม่ได้สนใจ เนี่ย คุณขยายไงก็ไม่ได้อะ Bollinger Band นึกออกไหม เขาคือเขาลาบเรียบมาเลยเนี่ย แล้วคุณดู RSI นะ ประคองอยู่แถว50ไม่ไปไหนเลย คงตรงนี้คงจะมีนกรู้หรือผู้ถือหุ้นหรืออะไรผู้บริหารนะมาดอดเก็บให้อย่างนัยสำคัญนะ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เท่าไหร่28 ตังค์เนี่ยเก็บมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นช่วงๆใช่ไหมแล้วเขาก็รินขายแล้วก็ปล่อยไปใหม่ นี่ครับแล้วพอเนี่ยพอมันกระจายตรงนี้เห็นไหมครับ พอมันถ่างตัวออกหุ้นมันก็จะเริ่มกระดกตัวขึ้นแล้วก็มาบีบอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอถ่างออกตั้งแต่14 13 พฤษภา เนี่ยพอถ่างออกคราวนี้เขาไม่หุบแล้วแล้วมันถ่างมากๆตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่ แจ็คพอตพอดีแต่ผมก็ขายหมูไปจนแถวๆนี้มั้ง ประมาณเนี้ยไม่ได้ขายได้ขนาดนั้นหรอกผมก็คิดว่า พอใจแล้ว RSI มันสูงนะแต่ก็หมูแต่ตอนนี้ก็ถ้าซื้อคืนยังไงก็กำไรไงทุกไม้นะครับผมขายไป10 ไม้อะไรเงี้ยไม้แทบจะ10 วันเลยนะผมแบ่งขายไปเลยนะทุกวันผมไม่สนนะเปิดมาปุ๊บ เวลาไหนผมเปิดมาผมเจอผมโยนขายทิ้งณเวลานั้นเลยไม่ได้ดูกราฟเลยตอนนั้น10 วัน ยังขายหมูเลยคิดดู10 วัน อันนี้ครับก็ดูนะมันเริ่มบีบมันแล้วนะครับ แล้วทำยังไงก็ต้องรอมันถ่างออกแค่นั้นไม่มีอะไรมากครับ นอกเรื่องไปหน่อยนะครับอันนี้ดูเดลต้า ที่ผมบอกว่าผมขายไปเนี่ย ขายหมูตรงนี้แล้วผมก็มาซื้อตรง น่าจะประมาณนี้นะ ผิดพลาด แถวๆวันนี้ครับ แล้วผมบอกว่าไม่อยู่4วัน3วันผมก็ไม่แคร์นะจริงๆถ้าเราวิเคราะห์มาแล้วผมบอกว่าหลุดตรงนี้ผมก็ขาย มันมาสัมผัสไหมเนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นกราฟเนี่ย เกือบถึงนะฮะ <laughs> จริงๆมันขาย ยังไม่หลุดนะยังไม่ขายนะครับ แล้วถึงแม้รายสัปดาห์จะดูดีแต่พอดีมันมีข่าวที่เขาเอาออกจากเซ็ต50จริงๆเอาออกไปก็ดีนะ เพราะมันน่ารำคาญเหลือเกินนะมันลากฟิวเจอร์ลากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าออกไปนะผมคิดว่านะถ้าเป็นจริงนะเดลต้าไม่มีค่านะลงไป70บาทเลยมั้ง คือมาจากไหนอะลงไปอย่างนั้นนะ เพราะว่า เขาผมก็ค่อนข้างมั่นใจที่เคยบอกไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ก่อนที่จะมีคนเขียนว่าผมค่อนข้างคิดว่าเขาลากเพื่อจะเอาลาก TFEX ไง ทำอะไรกับ TFEX สักอย่าง เนี่ยแต่เราไม่รู้นะครับเราได้แต่คิดเท่านั้นเองเขาไปซื้อ TFEX ดักไว้ลองไว้แล้วเขาก็ลากขึ้นเวลาเขาจะทุบลงเขาก็ไป short TFEX ปิดสัญญา open แล้วก็ไป short open short close long เงี้ยแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย จริงๆเอาออกไปเถอะครับมันจะได้เซ็ตมันจะได้เป็นตัวมันตัวเองเงี้ยผม TFEX ผมก็มีนะผมยังไม่ได้ ปิดสัญญา short นะครับถือมันหลายวันละเป็น น่าจะ เกือบ7วัน10วันแล้วมั้ง ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า ผมคิดว่ามันน่าจะลงแต่มันก็ไม่แน่นะพรุ่งนี้ ก็ยังไม่รู้หรอกจะปิดเมื่อไหร่อันนี้ก็ดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ย cut loss ตรงนี้นะฮะง่ายๆหรือจุดอีกจุดหนึ่งคือ1512แต่ผมมองว่าตรงนี้เอาดีกว่าเอา safe safe 542ถ้าพรุ่งนี้หลุดผมก็ไปนะครับ ก็ขาดทุนก็ไม่เป็นไร ขาดทุนเท่าไหร่42ก็ขาดทุนโอ้40 บาทนะ ก็เยอะเหมือนกัน เกือบ 10% นะครับ 8% โอเคก็ไม่เป็นไรก็ตามระบบครับ ใครมีอยู่ก็ถ้าจะทนถือไปก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ขายเพราะข่าวนะ จะบอกว่า เดลต้าไม่ได้ขายเพราะข่าวไอ้ที่มันจะออกเซ็ต50นะครับ ไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ได้สนใจสนใจแค่เนี่ยตีธรรมดาเนี่ยครับอยู่ตรงเนี้ย แต่จริงๆอ่ะ ผมว่านะ ไม่ถ้าจะดู120นาทีมันไม่ต้องขายก็ได้อ่ะเพราะรูมที่จะลงมันยากแล้วนึกออกไหมฮะ แล้วเราดูรายวันนะครับมันก็ลงมาถึง40แล้ว RSI เนี่ย เพราะมันยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับเข้าใจไหมไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่งจะโค้งลงแล้วรายสัปดาห์เนี่ย ขึ้นชัดเจนอ่ะถ้าลงมา446เนี่ยผมว่าสวยเลยอ่ะ ลงมาแตะเนี่ยแล้วจะขึ้นรอบใหม่ก็อาจจะขึ้นได้นะ เนี่ย แล้วแต่ละกันนะแต่ผมก็ ถ้าถึงผมก็ขายเพราะว่ามันก็ต้องเหมือนหุ่นยนต์นะครับ ซ้ายหันขวาหันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ระวังไว้แล้วครับเดลต้า ก็ เพราะถามว่า น่าเล่นไหมถ้าคุณ บริโภคข่าวมากเรื่องนั้นน่ะมันมีผลแน่ๆนะผมคิดว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ย เซ็ตเขาก็คงรำคาญนะผู้บริหารว่า มันไม่เป็นของตัวเองลากอย่างเงี้ยเขาคงวิธีเอาออกอ่ะเขาต้องเอาออกให้ได้อ่ะผมว่านะ แล้วคนถือหุ้นก็ไม่ใช่คนไทยไม่ต้องไปแคร์อะไรมากเป็นไต้หวัน ผมจะบอกให้นะผมรู้จักคนไต้หวันเยอะแยะผมเป็นลุงมี roommate ไต้หวันนะ โอ้โหเขาเล่นหุ้นตั้งแต่เด็กๆแล้วเก่งเทคนิคทั้งนั้นเลยนะครับสมัยก่อนผมยังเล่นไม่เป็นเลย นั่นนะเขาบอกว่าไม่รู้ไปเอามาจากไหน ไต้หวันกับฮ่องกงแต่ฮ่องกงอ่ะที่เท่าที่รู้มาเก่งแต่ไม่ได้เก่งขนาด เทคนิคอ่ะไต้หวันนี่ตัวดีเลยครับเซียนแบบเซียนเรียกพ่ออ่ะไม่รู้เขามีที่สอนหรือไงไม่รู้นะ แต่ฮ่องกงเขาดูจิตวิทยาเก่งอ่ะ นั่นนะครับ เนี่ยเขาพูดน่าจะใช่นะผู้บริหารเป็นไต้หวันนะครับไม่ต้องไปแคร์ก็ทำไปเลยโอเคแค่นี้ละกันในนี้ยาว นอกเรื่องไปเยอะๆโอเคขอบคุณเขาระวังเลยนะครับไอ้หุ้น ตัวใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยถ้า ดูไม่ทรงไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ปตท.มันยังก็โอเคอยู่นะครับไอ้พวกน้ำมันอะไรเงี้ยไม่ได้แย่อะไรแต่พวกนี้ก็น่าจะโดนทุบแหละ โอเค ขอบคุณครับ